สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมนาย uneed และซีรีส์ที่ผมจะมาสปอยฟังวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Warrior Nun นักรบแห่งศรัทธาซีซั่นที่ 1 เป็นซีรีส์แนวแอคชั่น นักล่าปีศาจสาว บวกกับผลงานแฟนตาซีของทาง Netflix ที่มีความยาวถึง 10 ตอน เรื่องราวเกี่ยวกับเอวาเด็กสาวกำพร้า ที่เธอนั้นฟื้นจากความตายขึ้นมาในที่เก็บศพแห่งหนึ่ง เธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับความผิดปกติของร่างกาย ซึ่งร่างกายของเธอนั้นมันเปลี่ยนไป ว่องไวและมีพละกำลังราวกับว่าเธอนั้นมีพลังพิเศษ ต่อมาเธอพบว่าเธอนั้นถูกเลือกให้เข้าสังกัดองค์กรลับโดยบังเอิญ ในนามของมนุษย์ ผู้ถือครองเฮโล วงแหวนของทูตสวรรค์ เพื่อเป็นหนึ่งในกลุ่มของซิสเตอร์ หรือแม่ชีผู้ล่าปีศาจ แต่เธอนั้นก็พยายามหลบหนี และปฏิเสธการเข้าร่วมในครั้งนี้ เหล่าผู้ที่ต้องการสิ่งล้ำค่าของเธอจึงได้พร้อมใจกันออกตามล่า จนในที่สุด เธอต้องจำใจยอมเข้าร่วมกลุ่ม กลายเป็นผู้ถือครองเฮโล พร้อมกับกลายเป็นผู้นำคนใหม่ ของกลุ่ม Warrior Nun นักรบแห่งศรัทธา เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับช่อง uneed ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมซีรีส์เรื่องนี้ แอดมินขอแนะนำสมาชิกหลักของ Warrior Nun แม่ชีผู้ล่าปีศาจสาวสวยคนแรก เอวาเธอคือผู้ถือครองเฮโล วงแหวนของทูตสวรรค์ และเป็นผู้นำของกลุ่ม Warrior Nun ซึ่งเธอเป็นนางเอกของเรื่องนี้ แมรี่ช็อตกัน ซิสเตอร์ผิวสีสายโหด ที่ยังไม่ได้ผ่านการปฏิญาณตน แต่เธอนั้นก็ทุ่มเทให้กับคริสตจักรมากมาย ลิลิธซิสเตอร์ผู้เคร่งเครียดกับการฝึกตนให้เหมาะสมกับฐานะผู้สืบทอดเฮโล เบลียทิสหนึ่งในซิสเตอร์ Warrior Nun คนเก่ง เธอนั้นปราดเปรียวว่องไว แถมยังมีความจำดีเหนือผู้ใดอีกด้วย คามิล่าซิสเตอร์ที่เก่งเรื่องเทคโนโลยี ซึ่งเธอนั้นสามารถเจาะแฮกระบบเข้าได้หมดตามที่เธอต้องการ พวกเธอทั้ง 5 คนคือตำนานของแม่ชีผู้ล่าปีศาจ ตอนที่ 1 เรื่องก็เริ่มที่เอวาซินวา เด็กสาวกำพร้า ซึ่งเธอเป็นนางเอกของเรื่องนี้ เอวาประสบอุบัติเหตุถูกรถชนอย่างรุนแรงตั้งแต่วัยเด็ก จนเธอนั้นกลายเป็นอัมพาตทำให้เธอไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายท่อนล่างได้เลย จู่ๆ เธอก็มาตายแบบไร้สาเหตุ และซิสเตอร์จากสถานสงเคราะห์เซนต์ไมเคิลที่เลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่วัยเด็ก เธอก็นำร่างของเอวา มาเก็บไว้ที่ห้องเก็บศพแห่งหนึ่ง ภาพก็ตัดมาที่กลุ่มแม่ชีล่าปีศาจแมรี่ก็พาซิสเตอร์แชนนอนแม่ชีหัวหน้ากลุ่มคณะดาบกางเขนเข้ามาในห้อง เพราะเนื่องจากการปฏิบัติภารกิจในครั้งแรกของพวกเธอนั้น พวกเธอถูกซุ่มโจมตี จึงทำให้แชนนอนเธอได้รับบาดเจ็บอย่างหนักเนื่องจากโดนเศษชิ้นส่วนดิวิเนียม ซึ่งแชนนอนเธอโดนเศษระเบิดเข้าไปเป็นจำนวนมาก จนทำให้เธอนั้นทนพิษบาดแผลไม่ไหว เมื่อผู้ครอบครองเดิมสิ้นอายุขัย ก็ต้องมอบเฮโลให้ผู้นำคนใหม่ต่อไป และทางกลุ่มของแม่ชีก็ได้วางตำแหน่งผู้สืบทอดเอาไว้แล้ว ซึ่งนั่นก็หมายถึงซิสเตอร์ลิลิธนั่นเอง ทุกคนกำลังช่วยกันเอาเฮโลหรือแหวนแห่งทูตสวรรค์ออกจากหลังของแชนนอน ในขณะที่ทุกคนต่างจ้องมองถึงความงามของมัน จู่ๆ พวกแม่ชีนักล่าปีศาจก็ถูกโจมตี ทำให้หมอผ่าตัดนั้น ต้องดึงเฮโลออกจากหลังของแชนนอน พร้อมกับรีบเอาเฮโลไปหาที่ซ่อน พอเธอเจอกับศพของเอวาที่นอนอยู่กลางห้องเก็บศพนั้น เธอจึงคิดที่จะซ่อนวงแหวนนี้ไว้กับร่างของเอวา แต่ทว่าพลังของเฮโลนั้นกลับชุบชีวิตของเอวาให้เธอฟื้นจากความตาย เท่านั้นยังไม่พอ พลังของเฮโลยังทำให้เธอกลับมาเดินได้อีกครั้ง ทั้งๆที่ร่างกายท่อนล่างของเอวานั้น เป็นอัมพาตตั้งแต่ตอนประสบอุบัติเหตุตอนเธออายุ 7 ขวบ และหลังจากที่เธอฟื้นคืนชีพ เอวาเธอคิดว่าตอนนี้ เธอต้องกำลังฝันไป หรือไม่ก็กำลังตกอยู่ในนรก พอเธอได้สติจึงรีบวิ่งออกมาข้างนอกทันที ตอนนี้เธอเริ่มรู้สึกมึนๆงงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในขณะที่เธอกำลังยืนคุยกับชายแปลกหน้าอยู่ที่กลางถนน จู่ๆก็ดันมีรถวิ่งพุ่งชนมาที่ตัวเธอ จนร่างของเธอนั้นกระเด็น ลอยทะลุกำแพงเข้าไปในร้านขายเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬา แต่พอเธอลุกขึ้นมา เอวาก็พบว่าขาของเธอนั้นหัก และมีรอยแผลฉกรรจ์แต่ด้วยพลังอำนาจมหาศาลของวงแหวน จึงทำให้แผลที่ขาของเธอนั้นกลับหายชั่วพริบตาทำให้ตอนนี้เธอคิดว่าคงมีปาฏิหาริย์หรืออะไรบางอย่างนั้นเกิดขึ้นกับตัวเธอ เอวาไม่รอช้า เธอรีบเปลี่ยนชุดและออกตะลุยโลกกว้างต่อทันที ตัดภาพมาที่เบียทิส เธอเล่าเกี่ยวกับการโจมตีของทหารรับจ้างให้กับบาทหลวงวินเซนต์ฟัง ซึ่งเขานั้นมีหน้าที่ในการดูแลกลุ่มคณะดาบกางเขน เบียทิสบอกกับบาทหลวงว่าพวกเธอนั้นถูกลอบโจมตีระหว่างการปฏิบัติภารกิจ พวกมันเอาดิวิเนียมผสมกับระเบิด ซึ่งแรงระเบิดนั้นจึงทำให้ชานอน ซึ่งเธอเป็นหัวหน้ากลุ่มของแม่ชี ได้รับบาดเจ็บ และต้องตายในที่สุด ในขณะที่บาทหลวงวินเซนต์กำลังจะแต่งตั้งลิลิธให้สืบทอดตำแหน่งหัวหน้าแม่ชี ต่อจากชานอน จู่ๆก็มีนักบวชเดินเข้ามา พร้อมกับพูดบอกว่าหลังจากการโจมตี แม่ชีที่เป็นหมอผ่าตัดที่เป็นคนเอาเฮโลออกจากหลังชานอน เธอได้เอาวงแหวนไปใส่ไว้ในศพเพื่อรักษามันให้ปลอดภัย แต่ทว่า ศพของหญิงสาวที่นอนอยู่ตรงนี้มันกลับหายไปพร้อมกับเฮโลนักบวชคนนั้นจึงเอาประวัติของเอวายื่นให้กับวินเซนต์ดูตัดภาพมาที่เอวาตอนนี้เธอตัดสินใจกลับมาที่สถานสงเคราะห์เซนต์ไมเคิลซึ่งเป็นที่เลี้ยงเธอมาตั้งแต่หลังเกิดอุบัติเหตุรถชนอย่างรุนแรงกับเธอเอวากลับมาหาดิเอโก้หนุ่มน้อยเพื่อนร่วมห้องของเธอพอดิเอโก้เจอเธอเขาก็พูดบอกกับเธอว่าเมื่อวานพี่ตายไปแล้วจู่ๆพี่ก็นอนหลับไปและก็ไม่ตื่นอีกเลยเอวาจึงบอกกับดิเอโก้ว่าเธอนั้นยังไม่ตายแถมตอนนี้เธอยังเดินได้เธอคิดว่าเธอมีพลังวิเศษสามารถเดินทะลุกำแพงได้แถมร่างกายของเธอนั้นยังสามารถฟื้นฟูตัวเองให้หายได้ในพริบตาซึ่งเอวายังบอกกับดิเอโก้ว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นอะไรกับตัวเธอแต่เธอนั้นต้องหาคำตอบมันให้ได้หลังจากที่บาทหลวงวินเซนต์รู้ประวัติของเอวาแล้วเขาก็รีบเดินทางมาที่สถานสงเคราะห์เซนต์ไมเคิลวินเซนต์ได้พูดคุยกับซิสเตอร์คนที่คอยดูแลเอวาซึ่งซิสเตอร์ก็ไม่ค่อยจะยอมบอกข้อมูลของเอวาให้กับวินเซนต์รู้เธอพูดบอกแต่เพียงว่าเอวานั้นเธอคิดสั้นฆ่าตัวตายกินยาไปเกินขนาดหลังจากเอวากลับออกมาจากสถานสงเคราะห์เซนต์ไมเคิลเธอคิดอย่างเดียวว่าหลังจากนี้ไปเธอจะใช้ชีวิตที่เหลือให้คุ้มเพราะตอนนี้เธอตื่นเต้นมากที่สามารถเดินได้วิ่งได้แถมยังมีพลังวิเศษเหนือมนุษย์อีกด้วยภาพตัดมาที่บาทหลวงวินเซนต์เขาสั่งให้แมรี่ไปหาตัวเอวาให้พบโดยเร็วที่สุดเพราะการที่เฮลโลต้องตกไปอยู่กับคนธรรมดาพลังของเฮลโลอาจจะเป็นอันตรายต่อทุกคนและหลังจากเอวาเธอเดินตามทางมาเรื่อยๆจนถึงบ้านหลังใหญ่ที่อยู่ติดริมชายหาดเอวาเห็นสระว่ายน้ำเธอก็ไม่รอช้ารีบกระโดดลงสระน้ำทันทีแต่ทว่าเธอลืมคิดไปว่าตัวของเธอนั้นว่ายน้ำไม่เป็นเพราะเธอไม่เคยว่ายน้ำมาก่อนเธอจึงร้องตะโกนให้คนช่วยจนในที่สุดก็มีชายหนุ่มรูปหล่อกระโดดลงมาช่วยเธอไว้ซึ่งชื่อของเขาคือเจซีและหลังจากนั้นเจซีก่อนแนะนำเพื่อนๆของเขาให้กับเอวาได้รู้จักซึ่งพวกเขานั้นก็เป็นนักฉกฉวยโอกาสที่ชอบไปอาศัยพักค้างคืนตามบ้านคนรวยตอนที่พวกเขานั้นบินไปทำงานที่ต่างประเทศเจซีเห็นว่าเอวาเธอไม่มีที่ไปเขาจึงชวนเธอให้พักที่บ้านหลังนี้กับพวกเขาสัก 2-3 คืนเจซีเล่ากับเอวาฟังว่าเขาจะรู้ตารางของเจ้าของบ้านหลังต่างๆที่พวกเขาจะเข้าไปพักโดยที่พวกเขานั้นจะแค่เข้าไปนอนพักค้างคืนใช้ชีวิตชิวๆสัก 2-3 สัปดาห์โดยที่พวกเขาจะไม่ขโมยข้าวของที่อยู่ในบ้านแถมก่อนที่จะออกไปพวกเขา ก็จะจ้างแม่บ้านมาทำความสะอาดให้กับเจ้าของบ้านอีกด้วยโดยไม่มีใครเจ็บตัวชีวิตดีดีเจซีพูดบอกกับเอว่าว่าเขารู้ว่าชาตินี้คงไม่มีปัญญาที่จะทำงานและซื้อบ้านสวยๆต่อให้เขาขยันทำงานมากแค่ไหนก็ตามพวกเขาจึงจำเป็นต้องใช้ชีวิตแบบนี้และในคืนนั้นเองเจซีก็ชวนเอว่าไปปาร์ตี้ที่ผับแห่งหนึ่งในขณะที่เธอกำลังมันอย่างสนุกสุดเหวี่ยงอยู่นั้นจู่ๆเธอก็เห็นควันสีแดงลอยอยู่บนอากาศเธอจึงตัดสินใจเดินตามเข้าไปดูและเธอก็ต้องตกใจเมื่อควันที่เธอเดินตามเข้ามานั้นมันเป็นเหมือนกับวิญญาณหรือสิ่งชั่วร้ายบางอย่างเอวาจึงรีบวิ่งกลับไปหาเจซีพร้อมกับให้เขารีบเผาไปจากที่นี่ตัดภาพมาที่นักบวชในขณะที่เขากำลังทำศพให้กับซิสเตอร์แชนนอนอดีตแม่ชีหัวหน้ากลุ่มคณะดาบกางเขนจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากที่บริเวณด้านนอกและทันใดนั้นมันก็มีปีศาจบุกเข้ามาปีศาจตนนั้นมันก็ฆ่าเขาทันทีและมันก็เดินมุ่งหน้าไปที่ร่างของแชนนอนซึ่งสิ่งที่มันต้องการมันก็คือเฮโลวงแหวนของทูตสวรรค์นั่นเองและตอนที่ 1 ของซีรีส์ Warrior Nun นักรบแห่งศรัทธาก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง uneed ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ